สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาดู build Demon Form Spark infernalist กันนะครับ บิวนี้ก็จะเป็นบิวที่แบบฟาร์มง่ายนะ มีวงกว้าง ราคาไม่แพง ด้วย Spark ที่เป็นแบบ build meta อยู่แล้ว ทำอะไรก็เหมือนโหดไปหมด มาดูตอนฟาร์มบีนะครับ ค่อนข้างสบายนะ มีกระตุกนิดนึง ไม่รู้เป็นเพราะสายฟ้าหรือเป็นที่คอม monster เข้าไม่ถึงตัว แล้ว Spark ก็แบบซิกแซกดีจังเลย ฟาร์ม map 15 สบายสบาย รอบนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะริชัว แบบต้นไม้บอสต้นไม้ ก่อนจะฟาร์มก็แบบ รอ stack นิดนึง อันนี้ phase 2โอ้โหค่อนข้างกระตุก ไม่รู้เป็นเพราะ Spark หรือคอม แต่คอมเก่าไง โอ้โหกระตุก แบบนี้ โอ้ยแข็ง บอสตายพอดี สบู่ ตอนนี้มาที่เดลิเลียม ยิงไล่รัวๆเลย ค่อนข้างสบายนะ ใน wave แรกๆเนี่ยตัดภาพไปที่บอสตัวแรกเลย wave 5ลายรัวๆต่อเหมือนเดิม ค่อยๆกดปั๊มยา โอ้โดนอะไรวะน่ะ เกือบตาย ไม่น่ามีปัญหาอะไร มาต่อกันที่เว็บ11ลายรัวๆไป บอลเริ่มอึด สบายๆนะ บอสละบอสละ หลบนิดนึงกลัวตาย สบายแต่ดูเอฟเฟกต์บางทีเหมือนสายฟ้ามันแบบเอฟเฟกต์มันหายไปนะ wave ที่12แบบต่อเนื่อง หลบนิดนึง สบาย wave ที่13ได้ skill ลงพื้นไปเรื่อยๆแต่ระวังแล้วนะนี่ไงแช่แข็ง แต่มันสายฟ้ายังทำงานอยู่นะ spark รอดมาได้ ต้องระวังแค่แข็ง เรามาดู damage ตอนนี้เรา damage เท่าไหร่ สังเกตจากมุมซ้ายบน stack demon ประมาณ350เรามาดู damage ดิ damage จะอยู่ที่ 92,897 นะ สังเกตดูด้านล่างนะตรง total damage อันนี้จะเป็นบอส wave ที่15นะ ตัดภาพมาที่บอสบีกันบ้าง งานแรกตายยากหน่อยนะ stack เรายังไม่มี แต่ก็สบายอยู่ เรื่อยๆเลย เก็บ stack ไปด้วยดันไปด้วย สำหรับ monster ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะลูกน้อง สบายๆ เรื่อยๆ stack เราก็ไม่เยอะมากนะตอนนี้ ค่อยๆไป monster เข้าไม่ถึงตัว สบายสบาย รีบเลยรีบเลยเข้าบอสเลย ระวังระวังอันตราย สายฟ้าเหมือนหายไปนะ เอฟเฟกต์น่าจะ bug หลบด้วยนะหลบด้วย อันตราย ถ้าเรา stat อีกหน่อยน่าจะไวกว่านี้ เรากลับมาดูที่ item กันบ้าง มาว่ามีอะไรบ้างครับ หมวกเป็นอันนี้นะครับ ชุดเดิม ถุงมือ รองเท้า เข็มขัด แหวน มาดูสร้อย เรามาดู stat กันบ้าง เลือด 348 จีชิว 5,096 พวกต้านไฟ 76 เข้าเดิม น้ำแข็งสายฟ้าประมาณนี้ ไม่ค่อยเต็มมาก ขวดยาปั๊มเท่าไหร่ ขวดยาปั๊มอยู่ปั๊ม Energy Shield อยู่ที่ 11,262 ตัว duration อะไรพวกนี้ประมาณนี้ เรามาดูที่ skill กันบ้าง อันนี้ผมเปลี่ยนจาก ตอนแรกผมเปลี่ยนจาก node นี้มาเป็น node นี้นะ เพิ่มค่าสปิริตนะลองไล่ดูไปก่อน อันนี้ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิม มีเพิ่มวันนี้มาเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะทีวิว นี่ ดู passive ตามไปก่อน ปั๊บปั๊บ เพิ่มผลยา ตามนี้ อันนี้มีอัพเพิ่มเติมมาสถานะ low life แล้วทำไมผมถึงอัพอันนี้ เพราะว่า ตัวสร้อยผมซื้อมาแล้วมันไม่มี สปิริตให้ผมเลย ถ้ามีสปิริตมันก็ค่อนข้างแพงมาก ผมก็เลยมาอัพ node นี้แทน เพราะเราต้องการสปิริต105ขั้นต่ำ เพื่อที่จะมาอัพ skill นี้ให้ได้ ใช้ speed 30 แล้วบวกกับตัว support อีก 15 เป็น 15 แล้วตัว barrier ได้ 60 เป็น 105 จริงๆ node นี้ ตัว skill เนี้ย เปลี่ยนเป็น skill เดิมก็ได้นะ อาชีวิตบูน ทำให้ได้ยา recharge อีก 0.25 ผมว่าจะเปลี่ยนกลับอยู่ แล้วพอผมอัพ node นี้มาปุ๊บอะทำให้เลือดเราเหลือ 75% ผมก็เลยไปเอาเข็มขัดนี้มาใช้ เข็มขัดนี้ ลด การใช้ขวดเลือด แล้วก็เพิ่มรีเลือดแรงจากขวดยา แล้วก็ทำให้เราอยู่สถานะ low life ถ้าเลือดเรา 75% หรือต่ำกว่าทำให้เราอยู่สถานะ low life ตลอดเวลานะตอนเนี้ย พอเราอัพ passive อันนี้มาเลือดหายไป 25% พอเลือดเราอยู่สถานะ low life ตลอดเวลาทำให้เราสามารถมาอัพตัวนี้ได้ เพิ่มยาแรงขึ้น 25% ถ้าเราอยู่ในสถานะ low life แล้วเรามาดู jewel ต่อ jewel อันนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ยแต่ผมไล่ดูให้ทุกอันเลย ตัวนี้ เราไปดูว่ามันจะ allocate อันไหนมั่ง มีตัวนี้ ตัว Projectile Damage ทำให้ spark แรงขึ้น แล้วก็ตัวนี้ 40% Life Recovery from Flask Use เมื่อ Low Life ทำให้เราใช้ตัว node นี้ได้นะ เพราะเราอยู่สถานะ Low Life ตลอดเวลา ตัวนี้เราก็เพิ่มมา เรามาอัพตัวนี้ Fire Damage เพิ่ม damage เล็กน้อย เพราะไม่มีอะไรมาก แต่ตัวนี้จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะตัวเนี้ย เรามาดู ไล่ไป โอเค เรียบร้อย อันนี้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเปลี่ยนเป็นแบบ ตัวอันนี้ก็ดี หาพวก allocate hard to kill หรือว่าตัวนี้ heavy drinker หาสักอันนึงอะแล้วเราค่อยไปเจิมสร้อยอีกอันนึง คนละแบบกัน ทำให้เราได้ยา recharge แรงขึ้นอีก ไปดูที่ skill กันบ้าง skill ก็ เหมือนเดิม spark Support ตัวนี้ Projectile Speed เรียบร้อยทุกอย่างจะเหมือนเดิม มาดูที่ damage Spark average damage per use 1,540 total damage 2,687 ดูเหมือนน้อยมากเลย แต่จริงๆไอ้ตัว damage ตรงนี้ยังไม่รวมตรง cast speed นะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ cast speed เนื่องจากเรากดอะเห็นปะเราปล่อยสายฟ้าหลายทีเลย เราปล่อยตามเรากดอะเราไม่จำเป็นต้องใช้ cast speed ทำให้ตัวนี้มันรู้สึกเหมือนตัวเลขน้อยมาก แต่เราแปลงร่าง stack เราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทำให้ damage เราแรงขึ้นเรื่อยๆ ความเร็วการไล่ขึ้นอยู่เราคลิกขวาเลย ยิ่งเราคลิกรัวๆ มันก็จะยิ่งแบบไล่เร็วขึ้น ก็จะไปแล้วนะครับสำหรับ Demon Form Spark infernalist ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ